สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ คุณกำลังรับชมอยู่ในช่องของช่างหนุ่มไวไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตในการขัดสีโป๊ให้เรียบ มีไม้อยู่ ไม้หนา ไม่หนาไม่บางแล้วก็ ฟองน้ำแข็งฟองน้ำอ่อน ตอนนี้ ก็ขัดไม้หนาก่อนครับ ขัดไม้หนาให้เรียบก่อน ใช้เบอร์ ใช้เบอร์ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบ ขัดให้เรียบ แล้วค่อยไปลงไม้บาง ตอนนี้ก็กำลังขัดอยู่ครับ ขัดร้อยยี่สิบให้ได้ก่อนครับ ไล่คลื่นไล่อะไร ขัดก็ประมาณ ขัด จากกลางออกไป ออกไปข้างนอก เพราะว่า กันเป็นหลังเต่าครับ ขัดเพราะตรงกลางมันจะสูง เราต้องขัดกลางออกไปไล่ออกไป ไม้ก็จะ ตัดอัตโนมัติ ต้องใช้ไม้หนาก่อน พอขัดก็ ขัดทั้งยาวขัดทั้งขวางก็ได้ครับ ขัดทั้งตั้งทั้งขวาง ก็ค่อย ขัดไปเรื่อยๆครับ กลางไล่ออกไปแล้วก็เราก็ เช็ดน้ำดูเล็งดูด้วย ดูไปก่อนนะครับ พอไล่ไม้หนาเสร็จแล้วก็ มาไล่ไม้บางครับ ก็ใช้เบอร์ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมครับ ไล่ไม้บางเพื่อการ ขึ้นขอบของไม้หนา ไม้หนาเขาจะชอบขึ้นขอบเพราะว่าเขาจะตรง เขาจะตรง เขาจะแข็ง เขาจะแข็งกว่าไม้อ่อนไม้บาง ข้อดีเขาคือว่าเขาจะไล่ขึ้นดีกว่า แต่ไม้บางก็ข้อดีเขาคือมาเก็บ มาเก็บขอบที่เขา มันจะอ่อนกว่า มันจะยืดหยุ่นได้กว่า กว่าไม้ กว่าไม้หนาใบแข็ง นี่ผมก็ประมาณไล่ประมาณนี้ครับ พอไล่เบอร์ร้อยยี่สิบเสร็จก็ ใช้สามร้อยยี่สิบ ลบเส้น เบอร์ร้อยยี่สิบ ก็ใช้ไม้บางก่อน ก็ขัดก็เหมือนเหมือนกันครับ แต่ลบเส้นนี้เราก็ต้อง ขัดออก จากที่เบอร์ร้อยยี่สิบโดนออกไปสักประมาณสักนิดหนึ่งสักนิ้วสองนิ้ว ก็ขัดให้ทั่วเหมือนเดิม ค่อยๆไล่จากกลางออกไปเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เดี๋ยวขอบเดี๋ยวขอบเขาจะหมดน่าจะเป็นรังเต่า พอเราขัดเราก็ต้องเช็ดดูด้วย แล้วก็เล็งดูหน่อย มือลูบดูด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ทั้งขวางทั้งยาว เราต้องดู เดี๋ยวมันหมดแล้วจะได้มาโปใหม่ นะครับค่อยๆดูไปครับเพื่อนๆ คนไหนคิดจะทำก็ อาจจะเอาภาพผมประกอบ เบสิก ภาพเบสิกนิดๆหน่อยๆครับประกอบเพื่อเราจะได้ เข้าใจว่าการทำงาน จะเป็นลักษณะไหนงานจะได้ ง่ายและเร็วขึ้นครับ นี่ผมก็ขัด ไม้บางอยู่พอขัดไม่บางก็ว่า ก็ว่าได้แล้วก็ค่อยใช้ฟองน้ำฟองน้ำแข็ง ก็ใช้เบอร์สามร้อยยี่สิบเหมือนเดิมครับ ดูไปก่อนครับ พอไล่ไม้เสร็จก็เราก็พับกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบเหมือนเดิมครับใช้ฟองน้ำแข็ง ฟองน้ำแข็งไล่ขอบหน่อย เพราะว่า ใช้ฟองน้ำไล่ตรง ที่ไม้ขัดไม่ถึงครับบางครั้งมันไม้มันก็โก่งไปตรงไปฟองน้ำอาจจะยืนได้ดีกว่า นิดหนึ่งแต่เราต้อง เราต้องดูว่าเราไล่ขึ้นให้ได้แน่นอนเราเรามั่นใจว่าไล่ขึ้นได้แล้วก็ใช้ฟองน้ำ ไม่งั้นมันก็ ไม่ได้แล้วครับ มันเป็นหลังเต่า พอผมขัดสามร้อยยี่สิบเสร็จผมก็ ใช้ฟองน้ำอ่อน ใช้เบอร์หกร้อยใช้เบอร์หกร้อยกับใช้เบอร์หกร้อยแล้วก็น้ำอ่อนลูบไม่ทั่วครับลูบไม่ทั่ว ทั้งชิ้นทั้งแนวนะครับไม่เป็นไรเบอร์หกร้อยเราลูบทั่วได้ครับถึงเราจะไม่พ่นสีพื้นถึงถุงอะไรก็ช่าง เราก็ต้อง ลูบไม่ทั่วก่อนเพื่อเราจะเก็บรอยไปในตัวพอน้ำแห้งแล้วเห็นรอยเก็บรอยไปเลย งานจะได้ไวขึ้นไม่งั้นพอพ่นสีแล้วรอยเห็นโดยเฉพาะสีบอล บอลเงินบอลทองนี่ไม่ได้ครับ ลูบน้ำให้ทั่วๆประมาณนี้ครับลูบทั้งชิ้นเลย ผมจะทำให้ดู ชิ้นฝากระโปรงชิ้นนี้ดูก่อนแต่จริงๆรถคันนี้ อาบน้ำรอบคันครับรอบล่าง เพื่อเป็นแนวทางของ เพื่อนๆน้องๆที่จะคิดจะทำหรือไม่ก็เจ้าของรถ เพื่อจะฝึกทำหรือไม่ก็เอาเป็นความรู้เพื่อ เราจะได้รู้ว่าการทำงานของช่าง เขาทำลักษณะไหนก่อนหลัง โอเคครับดูไปก่อนนะครับดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมจะเอาภาพประกอบไป ให้ดูเป็นตัวอย่าง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผมจะพยายามลงคลิปให้ดูหลายๆเรื่อง เพื่อนๆคนไหนอยากได้ให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ สามารถ ทักมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามทำ เพราะว่า จะได้มีความรู้ ในการทำงาน ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ